สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันกับเอฟอีกแล้วนะคะ กับเปิดไพ่ random นะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณนี้กำลังจะนำทางคุณไปในทิศทางใดของชีวิตนะคะ ไพ่มีผลภายใน 6 เดือนนับตั้งแต่วันที่ได้รับชมนะคะ พี่ๆเพื่อนๆใครที่คลิกเข้ามารับชมก็ฟังแล้วก็ทั้งหมดที่เปิดไพ่ในครั้งนี้ถือว่าเลือกคุณนะคะ ดวงนี้เลือกคุณนะคะ วันนี้ใช้ไพ่ The Prisma Vision Tarot นะคะ ไพ่สำรับนี้สวยงามมากเลยค่ะ เป็นไพ่แบบศิลปะนะคะ ที่ต่อเนื่องกันได้ด้วยนะคะ ที่พอเขาวางเป็นรูปภาพต่อเนื่องกันนะเขาจะดูเป็นภาพใหญ่นะคะ อธิษฐานเปิดไพ่กันเลยนะคะ ไพ่จะบอกอะไรเกี่ยวกับ สิ่งที่กำลังจะสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณที่กำลังจะนำพาไปสู่สถานการณ์ ใหม่ๆนะคะ ภายใน 6 เดือนนี้ค่ะ The Fool The Fool แปลว่าการ เริ่มต้นใหม่ ความสบายใจและการเริ่มต้นใหม่ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรก โอ้ ราชาถือไม้เท้า ความสำเร็จนะคะ ความก้าวหน้า ความรุ่งโรจน์เลยล่ะค่ะนะคะ ชีวิตของคุณ เหมือนผ่านช่วงเวลาที่สิ้นสุดอะไรบางอย่าง เพื่อเตรียมตัวแบบเริ่มต้นใหม่ อย่างเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงาน นะคะ แท้ที่จริงแล้วช่วงที่ผ่านมา อาจจะเป็นช่วงที่คุณยังไม่ได้ใช้ แบบเขาเรียกว่าอะไรด้านบุญกุศลหรือว่าด้านแบบรุ่งโรจน์ของชีวิตเท่าไหร่เลย เหมือน สิ่งต่างๆที่เป็นพลังที่แท้จริงของคุณนั้นน่ะถูกปิดกั้นไว้ก่อน เพื่อให้คุณ ทำงานกับตัวเองหรือเพื่อให้คุณผ่านพ้น ช่วงที่ต้องรับประสบการณ์นะคะ แล้วผ่านมาแล้วคือบางท่านอาจจะมีเรื่องที่จะต้องเรียนรู้นะคะ อยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็ พัฒนาพลังงานให้อยู่ในระดับแบบ ไม่ว่าจะเจออะไร ก็สามารถ สร้างความสงบให้กับใจของตัวเองได้ แต่บางท่านอาจจะเจอหนักเลยนะคะ เจอมาประมาณว่าปิดบัญชีกรรมเก่าอย่างนั้นเลยในช่วงที่ผ่านมาน่ะ เป็นช่วงที่ผ่านมรสุมเพื่อปิดกรรมเก่า แล้วยกยอดโชคชะตาชีวิตมาตั้งฐานใหม่ การตั้งฐานใหม่ที่รุ่งโรจน์สุดๆแบบอะไรก็ขวางไม่ได้อะมาถึงแล้ว แล้วดูกระแสของพลังงานนะคะ กระแสของพลังงานแบบ มีพลังมากเลยอะนะคะ ราชาธาตุไฟ ราชาถือไม้เท้าค่ะ โอ้ย สี่ไม้เท้าบ้าน ฐานะตำแหน่งหน้าที่การงานที่จะมีเกณฑ์ได้เฉลิมฉลอง ความก้าวหน้า การเลื่อนระดับปรับยศ หรือชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวยขึ้น สี่ไม้เท้า สัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง สัญลักษณ์ของความมั่นคงของชีวิต และการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ ของหน้าที่อาชีพการงาน 10 เหรียญ 4 ใบคือแบบจบ <laughs> ดวงของคุณภายใน 6 เดือนนี้จะรวยขึ้น จะพ้นเคราะห์ บางท่านหมายถึงพ้นจริงๆ ในด้านพ้นหนี้พ้นสินอะไรแบบนั้นด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะต้องจับต้องได้อะอาการนี้น่ะ ใครที่มีอะไรที่แบบเป็นภาระติดค้าง ภาระติดพัน สลัดออกได้หมดเลย หรือว่ามีสิทธิ์โปะ หนี้ก้อนใหญ่ได้ บางท่านถึงขั้นแบบหมดหนี้หมดสินได้เลย บางท่านเป็นไปในทั้งเรื่อง ลาภผลที่จับต้องได้ด้วย อันนี้ก็ต้องได้เงิน 10 เหรียญที่สุดเลยแห่งความมั่งคั่ง ที่สุดเลยแห่งความมั่นคง ที่สุดเลยแห่งความสำเร็จนะคะ และเป็นเรื่องทางแบบจิตวิญญาณด้วย สายสัมพันธ์ทางจิตวิญญาณอะไรบางอย่างที่ เหมือนกับว่าคุณ ผ่านด่านกรรม นะคะ คุณเป็นอิสระจาก ปัญหาอะไรบางอย่างที่ค้างคามานาน ยืดเยื้อมานาน และถึงเวลาที่คุณจะได้ใช้ชีวิตของตัวเองจริงๆสักที นับจากนี้นะคะ ซึ่งจะทยอยเกิดขึ้น อาจจะเกิดขึ้นแบบ เปิดศักราชใหม่ พศใหม่ เรื่องราวดีๆแบบถาโถมเข้ามาทันทีทันใดเลยนี่แหละนะคะ วันนี้พรุ่งนี้ <laughs> วันนี้พรุ่งนี้ก็ข้ามปีแล้วนะคะ จริงๆแหละเนาะ เริ่มต้นใหม่อย่างแบบสดใส อ๋อ ทีนี้มีไพ่8ดาบออกมา 8ดาบแปลว่าความกังวลใจนะคะราชินีถือดาบจัดการความกังวลใจได้อย่างแบบอยู่หมัด เด็กถือดาบอันนี้เหมือนอยากจะออกมาThe Lover ค่ะ น่าจะเป็น เรื่องราวของ การ ผ่าน การเติบโต และสามารถจัดการกับปัญหาได้อยู่หมัด ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงอภิรมย์ 10 เหรียญเอ่ย The Lover เอ่ย ตีความเป็นช่วงแบบเสวยสุขของชีวิตนะคะ เป็นช่วงเสวยสุข เป็นช่วงชีวิตแบบอภิรมย์สมหวัง เป็นช่วงสมปรารถนาในสิ่งที่พึงพอใจ เป็นช่วงที่ถูกบำรุงนะคะ จากแบบ โชคชะตา จากสถานการณ์ชีวิตที่รู้สึกแบบ อิ่มสุขสำราญ และอันนี้น่าจะเป็นอาการ ที่เรียกได้ว่าปัญหาในอนาคตอะไรก็ตามนะคะ มันน่าจะเกี่ยวกับทั้ง เรื่องจริงด้วย ที่จัดการได้อยู่หมัด พาตัวเองออกจากภาระอะไรบางอย่างที่คาราคาซังได้ เพื่อที่จะตั้งรับสิ่งใหม่ๆ ที่จะเติบโตและรุ่งเรืองในชีวิตของคุณนะคะ บางท่านก็จัดการกับอัตตาตัวตนของตัวเอง ที่จะอาจจะไปสร้างปัญหาในอนาคตได้เนี่ยนะคะ เอฟอ่านไปทางนั้นเลยนะคะ ราชินีถือดาบแล้วก็เด็กถือดาบ ทำให้ตนนั้นจะเป็นฝ่ายได้รับทรัพยากรเป็นอันมาก ถูกเมตตา อุปถัมภ์นะคะ ทำมาค้าขึ้น และดวงดึงดูดทรัพย์มาจากทุกทิศทาง ดวงดึงดูดลาภ ดึงดูดผล ดวงค้าขายรุ่งเรือง ดวงแบบดึงเงินมาได้อย่างมากมาย ดึง รายได้มาได้อย่างมากมาย และจะไม่กลายเป็นผู้ที่ เป็นบุคคลที่จะสร้างปัญหาใดๆ ในอนาคตให้กับตัวเอง และจัดการปัญหาได้อย่างอยู่หมัดทุกสถานการณ์มาทั้งราชินีและราชานะคะ บางครั้งมันจะมีแบบ เรื่องราวอะไรบางอย่างที่คุณ หลุดพ้นมาได้นะคะ แต่เอฟขออนุญาตตีความไปเลยนะคะว่าบางท่านก็หมายถึงเรียนรู้อัตตาในตัวเอง บางท่านก็หมายถึงเรียนรู้อัตตาของผู้อื่น เหมือนกับบางคนนะคะ บางคนเคยอยู่ภายใต้แรงกดดันของผู้อื่น คุณเคยเป็นผู้ให้ คุณแล้วก็ยังคงเป็นอยู่นะคะ หลายๆท่านที่ฟังคลิปนี้เป็นผู้ให้ เป็นผู้เอื้ออาทร เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบสูง และเป็นคนที่แบบ ไม่จำเป็นว่าจะต้องได้อะไรตอบแทนนะ แค่แบบ ขอพื้นที่แห่งความแบบสบายใจ แต่การเป็นคุณเช่นนี้กลับถูกคาดหวังเพิ่ม ยิ่งให้ยิ่งถูกคาดหวังเพิ่ม หรือยิ่งให้ยิ่งถูกจำกัดสิทธิ ยิ่งให้ยิ่งถูกจำกัด ความรู้สึก เพราะว่ายิ่งให้ อะไรไปแล้วถ้าหากเจอความแวดล้อมหรือสังคมอะไรบางอย่าง หรือสายสัมพันธ์อะไรบางคนกับบางคนนะคะ ที่เขา แบบ ไม่รู้ตัวว่านั่นคือการ ต้องการอะไรบางอย่างที่เป็นพิษไม่รู้ตัวนะคะ ความไม่รู้มาก่อนเลย แล้วก็อาจจะกลายมาเป็นบทเรียนในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นในเส้นทางการทำงานนะคะ ในรูปแบบความสัมพันธ์ต่างๆ อาจจะ มิตรสหายญาติพี่น้องอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรืออะไรก็ตาม และคุณน่ะ ถ้าหากว่าก่อนหน้านี้ทำอะไรแล้วได้ยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย หรือบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเหมือนตัวเองโชคดีแล้วก็ได้ เหมือนตัวเองหาทรัพย์ได้เยอะ เหมือนตัวเองแบบประสบความสำเร็จบ้างแล้ว แต่ยังไม่ได้ถึงเกณฑ์แท้ ยังไม่ได้ใช้พลังงานแท้เลย เพราะว่า เนี่ยวาสนาทรัพย์ใหญ่กว่าที่เคยหาได้ และเหมือนกับว่า ประตูที่ถูกปิดล็อกปิดตายเอาไว้แล้วยังไม่เปิดทรัพย์ให้อ่ะเปิดแล้วเพราะรู้ว่าคุณพ้นจากพลังงานเหมือนลอยเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนลอยขึ้นเลยนะคะลอยเหนือกว่าเดิมนะคะ เหมือนคุณหลุดพ้นจากพลังงานเหล่านั้นเหมือนคุณรู้เท่าทันพลังงานเหล่านั้นหรือบางท่านเป็นพลังงานหยางก็เป็นสิ่งที่เอฟอ่านนะคะรู้เท่าทันพลังงานเหล่านั้นแล้วแล้วก็หลุดออกจากพลังงานเหล่านั้นแล้วเหมือนกับปิดบัญชีกรรมปิดเกมกรรมและสัญลักษณ์ทางความรู้สึกที่ทำให้คุณมั่นใจว่าคุณไม่มีอะไรติดค้างแล้วกับผู้ใดก็คือ คุณไม่อยากต่อล้อต่อเถียงแล้วคุณนิ่งแล้วแต่ว่าคุณไม่อยากสานเพิ่มแล้ว ไม่อยากจะแบบพัฒนาอะไรเพิ่มตรงนี้ไม่ตั้งค่าว่าจะพยายามแก้ไขอะไรในตรงนี้แล้ว แค่อยากแบบถอยกลับมาอยู่ในชีวิตของตัวเองเนี่ยอาการของการหลุดกรรมพ้นเคราะห์และหมดหนี้ทางจิตวิญญาณอะไรอย่างนั้นจริงๆนะคะบางท่านเป็นพลังงานหยินค่ะ บางท่านแต่โดยส่วนรวมแล้วผู้คนก็มีหยินหยางในตัวเองนะคะแค่ใครมีด้านไหนมากก็จะเป็นสภาวะ masculine แล้วก็ feminine นะคะส่วนใครที่เป็นพลังงานหยินในตัวเองมากหน่อย feminine มากหน่อยนะคะ ได้เรียนรู้อัตตาตัวตนด้วยการต้องอัตตาตัวตนนี้ไม่ใช่ว่าอยู่กับตัวเองอย่างเดียวต้องสร้างฝึกสร้างและฝึกเรียนรู้อะไรในด้านต่างๆเพื่อให้ตัวเองนั้นโอ้แบบ กลายเป็นคนที่ชัดเจนในคุณค่าของตนเองและกลายเป็นคนที่ ให้พื้นที่คุณค่าของผู้อื่นหรือเขาเรียกว่า respect นับถือนะคะนับถือผู้ให้นับถือผู้ เป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่นนับถือผู้ที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองนับถือมากๆเพราะว่าตัวเองเคยผ่านทั้งเรื่องของการรับผิดชอบตัวเองมาและรู้ว่า ควรจะให้ เกียรติแบบผู้ที่เป็นเช่นนี้อย่างไร ควรที่จะให้เกียรติแบบผู้ที่สนับสนุนตนอย่างไร บางท่านก็อยู่กับตัวเองเพื่อเรียนรู้อัตตาอะไรในด้านนี้เพื่อไม่ให้การที่ตนนั้นน่ะแบบ เป็นฝ่ายถูกเข้าข้าง <laughs> ดวงของคุณจะเป็นดวงถูกเมตตาถูกเอ็นดูมากๆเลยนะคะเพื่อให้ดวงชะตาของตัวเองที่แบบ ถูกเข้าข้างอ่ะ ไม่กลายเป็นถูกเข้าข้างแล้วก็เริ่มหวังเพิ่มแล้วเอามาใช้เป็นแบบ กดดันเอามาใช้เป็นอิทธิพลที่ตัวเองรู้ว่าสามารถกดดันความรู้สึกคนอื่นได้อะไรแบบนี้รู้ว่าเขาใจอ่อนให้ตนรู้ว่าเขาใจดีต่อตนก็ยิ่งแบบ เคารพนะคะก็ยิ่งแบบ ก็ยิ่งกลายเป็นผู้ที่ถูกเมตตายิ่งยิ่งขึ้นนะคะ เนี่ยแน่นอนเลยว่าคุณจัดการแบบนกผี <laughs> ไก่ผี <laughs> ในตัวเองได้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ดวงก็บอกมาแบบนี้แหละนะคะอันแน่นอนว่าไพ่ออกมาว่าสิ่งเหล่านี้กำลังจะเกิดขึ้นแบบไม่นานเลยนะคะ ดวงของคุณจะเป็นคนที่หาลาภหาผลได้ดีมากเลยนะคะ หาได้ง่าย หาได้ดี ลาภผลจะไหลมาอย่างสะดวกโยธิน ไม่ว่าพี่ๆเพื่อนๆจะเป็นผู้ชายผู้หญิง หรือเพศใดๆก็ตามแต่นะคะ และธีมหลักในที่นี้เกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ยแบบชัดเจนเด่นเด่นมากเลยว่า จะมีความสมหวังในความรักที่เป็นความรักที่แบบรักลึกซึ้ง อุ่นใจและยั่งยืนมาก และเป็นความรักแบบ เป็นความรักที่แบบ ทั้งสิเนหานะคะ ทั้งแบบ สนิทสนมและเสน่หานะคะ เข้าใจ กันและกันเป็นอย่างดีเหมือนเป็นแบบ เพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจ แต่แล้วก็เป็นคนที่แบบ โหยหากันและกันแบบพอดีมีความโหยหาต่อกันแน่นอนนะคะ มีความรักลึกซึ้ง มีความ เชื่อมโยงกันด้วยความปรารถนาอย่างแน่นอนนะคะ แต่มันจะเป็นไปในทางแบบ healthy นะคะ สองไม้เท้าค่ะ การเดินทางและการวางแผนนะคะ นี่คือแผนที่ระยะยาวในชีวิตของคุณแล้วนะคะ จากนี้ไปคุณกำลังจะก้าวเข้าสู่เส้นทางใหม่แบบระยะยาว ราชินีถือถ้วยสวยจังเลยค่ะ ราชินีถือถ้วย ราชินีถือถ้วยคือแรงอุปถัมภ์คือผู้ที่ได้รับแรงอุปถัมภ์นะคะ จากพลังงานแบบรอบทิศเจ็ดถ้วยแบบที่ตัวเองปรารถนา แรงอุปถัมภ์เป็นพื้นที่ โอ้ ถ้าหากพี่ๆเพื่อนๆเป็นผู้หญิงหรือใจเป็นหญิงนะคะ เป็น feminine นะคะ คุณคือบุคคลที่ จะได้รับความรักและถูกอุ้มชูด้วยความ อันนี้คือความเมตตาปราณีแน่นอน ด้วยจิตวิญญาณ พลังงานของน้ำคือพลังงานสาย spiritual จิตวิญญาณและอารมณ์ ด้วยอารมณ์ที่ มันแบบ อ่อนโยนที่จะให้แบบ สายสัมพันธ์ที่คุณจะได้รับจากเขาผู้ซึ่งจะเข้ามารักและปกป้องคุณคือ ง่ายจังเลยที่จะใจดีกับคุณง่ายจังเลยที่จะแบบ อารมณ์ดีเมื่ออยู่ใกล้คุณง่ายจังเลยที่จะรู้สึกอยากปกป้องคุณ ไม่ต้องแบบรู้สึกพยายามเลยอะที่จะรักแต่แค่เห็นใบหน้าหัวใจก็อ่อนยวบหาคุณ <laughs> คุณน่ะจะได้โชคชะตาอะไรในระยะยาวโชคชะตาที่ถูกรักเหมือนคุณเป็นแบบ dream girl ของเขาเลยอะต่อให้เขาไม่มีสเปคมาตั้งแต่ต้นก็ด้วยซ้ำแต่พอเขาพบคุณ คุณก็กลายเป็นแบบ dream girl ในแบบหัวใจของเขาเลยนะคะ ซึ่งบางท่านอาจจะเป็นอยู่แล้วก็ได้ และก็จะเป็นคนในชีวิตจริงด้วยที่ เข้ามาในชีวิตของเขาเพื่อ เพื่อเป็นแบบ สิ่งชโลมหัวใจสิ่งเยียวยาสิ่งบำรุงใจอะนะคะถ้าหากพี่ๆเพื่อนๆเป็น masculine ก็นั่นเธอของคุณคุณจะสมหวังสมปรารถนากับเธอผู้อยู่ในห้วงคำนึงนะคะหรือกำลังจะได้พบแล้วค่ะคนที่คุณคิดถึงและอารมณ์ดีอารมณ์เบิกบานได้เสมอนะคะต่อให้มีเรื่องราวอะไรที่แบบ คนเราจะยังไงยังไงก็ต้องมีเรื่องขัดใจกันบ้างนะคะแต่ง่ายจังเลยที่จะแบบ ประนีประนอมกันง่ายจังเลยที่จะแบบ เข้าใจกันในท้ายที่สุดอย่างง่ายดายนะคะง่ายจังเลยที่จะแบบยอมให้กันอย่างอ่อนโยนนะคะตัวคุณนั้นคือบุคคลผู้ที่จะมีเส้นทางแห่งความเจริญเส้นทางแห่งความก้าวหน้าในตัวเองนะคะคุณนั้นคือผู้ที่จะเป็นผู้ที่ถูกเธอรักอย่าง ภาคภูมิใจไม่ใช่รักเพราะว่า ไม่ใช่รักเพราะว่า ขาดแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคะเหมือนกับผูกติดไว้กับความรู้สึกว่าอยากจะผูกคุณเพื่อให้แบบมาเติมตัวเองแต่คุณมีคุณค่าเหลือเกินแบบ ไม่รักได้ยังไงก็คุณเป็นคนแบบนี้อะไรแบบนี้นะคะคุณจะถูกเธอรักด้วยความรู้สึกว่า ต้องการแบบ มอบรางวัลให้อะต้องการแบบอุ๊ยมอบความสุขมอบเพราะว่าคุณมีค่ามากๆเลยจนเธอแบบรู้สึกว่า สมควรได้รับความรักนี้สมควรได้รับแบบ รอยยิ้มนี้จากเธอนะคะสมควรได้รับความฉอเลาะนี้ไปจากเธออะไรแบบนั้นน่ะคุณจะ ได้รับความรักนี้ไปนะคะแน่นอนเลยความขออภัยค่ะ <laughs> เสียงเพี้ยนไปแล้วความรักนี้ส่งเสริม ความนับถือในตัวเองของกันและกันอย่างแน่นอนนะคะอุ๊ยไพ่จักรพรรดิมาใช่เลยแหละเราพูดถึงความพราวความนับถือในตัวเองและไพ่จักรพรรดิขึ้นมาทันทีนะคะใช่แล้วล่ะค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ร่ำรวยอันนี้คือช่วงเวลาแห่งการสะสมทรัพย์2ถ้วย นี่คือช่วงเวลาแห่งการสะสมทรัพย์นี่คือช่วงเวลาราชาถือถ้วย10ถ้วยออกมาอุ๊ยดีมากเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆเด็กถือไม้เท้าพลังงานของความมีชีวิตชีวา ไพ่ออกมาบอกว่า ช่วงที่ผ่านมาดวงชะตาของคุณเป็นดวงสร้างรากฐานของชีวิต ช่วงบางท่านก็หมายถึงแบบมีภาระที่ต้อง ทำมีเรื่องราวที่ต้องสร้างเพื่อผู้อื่นด้วยอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มีเรื่องราวที่จะต้องสะสาง นะคะและกระบวนการเหล่านั้นจำเป็นนะคะจำเป็น เป็นเรื่องที่คุณไม่มีอะไรที่คุณทำได้น้อยเกินไปเลยในช่วงที่ผ่านมาแค่ประตูแห่งลาภ รอเวลานี้ก่อน รอช่วงนี้ก่อน เพราะว่าที่ผ่านมาถ้าหากคุณมีแรงเสียดทานซะบ้าง ถ้าหากคุณมีเรื่องราวอะไรที่ toxic เข้ามาซะบ้าง หรือมีสถานการณ์ที่ตัวเองต้องแบกรับ มากกว่าผู้อื่น ซึ่งทำไม่ได้ง่ายนะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่อะไม่ได้ง่ายเลย แต่คุณทำได้ ไม่ใช่ใครก็จะรับเส้นทางบทเรียนแห่งชีวิตนี้ได้ง่าย ๆ แต่คุณกลับทำได้นะคะ และไม่มีอะไรที่คุณทำได้น้อยไปเลย คุณทำได้ดีและเรียนรู้สร้างฐานรากอะไรได้เรียบร้อยแล้ว และจากนี้เป็นช่วงสะสมทรัพย์ของตัวเอง อะไรที่ผ่านไปแล้วผ่านไปไม่เป็นไรนะคะ คือบางท่านน่ะต้องแบบเสียสละให้ผู้อื่นอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่ามีเรื่องที่ต้องแบบ มีรูรั่วของทรัพยากรของตน ไม่เป็นไรเลย เพราะดูสิคะสิ่งที่คุณจะดึงดูดมาได้ มหาศาลนับ ไม่ถ้วนหรอก เยอะกว่าสิ่งที่เคยหาได้เนี่ย มากมายนับ มากมายจนนับไม่หวาดไม่ไหวนะคะ จากนี้ไปจะเป็นช่วงสะสมทรัพย์ เก็บเกี่ยวทรัพย์ ทรัพยากรจะแบบ มาแบบ ไม่มีเส้นทางปิดกั้นเลยนะคะ หาแบบหาได้แบบทรงพลัง 4 เหรียญ The Emperor เป็นอย่างนั้น ไพ่จักรพรรดิก็เป็นอะไรที่แบบเป็นพลังงานใหญ่ๆ อาการหาทรัพย์ได้แบบ ที่เป็นปริมาณขนาดใหญ่อะ นี่คือวาสนาของคุณนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะนะคะ ถึงเวลาแล้วที่จะเข้าสู่ช่วงแบบ เข้าสู่ช่วง ชีวิตที่ ใจเบา อาจจะมีงานการและความรับผิดชอบให้ต้องทำ แต่หัวใจจะแบบเบา สบาย หวานชื่น ความรักนำทางในชีวิตนะคะ ความปิติเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ อยู่กับผู้ที่เป็นดวงใจ หรืออยู่กับผู้ที่ปกป้องชีวิตนะคะ เตรียมตัวต้อนรับได้เลย มีทั้ง 10 เหรียญ 2 ถ้วย 4 ไม้เท้า The Lover นะคะ ไปดูไพ่ Oracle กันบ้างค่ะ จัดตำแหน่งก่อนค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะไพ่เขาแบบเชื่อมโยงกันอย่างนี้นะคะ ไพ่สวยเยอะมากเลย แน่นอนฝั่ง masculine และฝั่ง feminine บทสรุปเวลาอยู่ด้วยกัน เชื่อมโยงกันด้วยความอ่อนนุ่มละมุนละไมมากๆเลยสายสัมพันธ์รักอันอ่อนนุ่มละมุนละไม แต่ยามทำงานหรือยามที่ว่าผ่านการเรียนรู้ในช่วงที่ผ่านมาอุ๊ย ใช้พลังนะคะ แบบ มี ความเข้มแข็งในตัวเองมากนะคะ แต่ในสายสัมพันธ์เนี่ย ใจดีมาก คุณจะพบรักที่ ใจดีต่อกันมากนะคะ เราไปดูไพ่ Oracle กันค่ะ พอดีเลยลงตัวนะคะกับไพ่คู่ ดูไพ่ทศกัณฐ์กันนะคะ สวยงาม อะไรที่คุณควรรู้เพิ่มอีกคะ ของขวัญ กุมารา มนต์ดำ ซากุระ โลกอนาคต อนาคตที่สดใส การวางแผนเพื่อโลกอนาคต เสบียงบุญเบิกแล้วนี่แหละที่พูดว่าแบบ บุญกุศลดูสิคะแก้วตาดวงใจ น่าจะเป็นการเฉลิมฉลองค่ะ น่าจะเป็นการเฉลิมฉลองนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ มันเหมือนกับว่า ชีวิตของคุณไม่ใช่แค่จะผ่านด่านข้ามปีนี้ไปแบบ เข้าสู่ช่วงเบาขึ้นแค่นั้นไม่ใช่ แต่เข้าสู่ช่วงรับโชค รับผลตอบแทนที่แท้จริง คุณจะกลายเป็นคนที่มีเซนส์เหมือนมีกุมารทองนะคะ จริงๆแล้วอ่ะพูดแบบอุปมาอุปไมยนะคะ กุมารทองนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงเลี้ยงกุมารทองจริงๆ แต่หมายถึงเป็นคนมีสัญชาตญาณแห่งความรวย เป็นคนที่มีเซนส์ที่จะรู้ว่าทำอะไรแล้วเจริญรุ่งเรือง เป็นคนที่ประสานงานเข้ากับผู้อื่นได้อย่างมากมาย หรือเป็นคนที่มีอิทธิพล เวลาที่ทำอะไรอยู่ร่วมกับผู้ใด ก็ล้วนแล้วแต่จะเป็นคนที่บริหารและประสานงานได้ดีทั้งสิ้น แล้วผู้อื่นก็ คล้ายๆกับจะได้รับ รังสีอะไรบางอย่างจากคุณน่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ แบบ ออร่าอะไรบางอย่างจากคุณ ให้รู้สึกว่า เชื่อมั่นในตัวคุณ และทรัพย์จะมาแรงดึงดูดลาภผลจะมาแบบไม่ขาดสายเลยนะคะ นี่คือการวางแผนเพื่ออนาคตนะคะ มนต์ดำ คือบางท่านก็เป็นสายแบบ เหมือนวาจาเรียกทรัพย์นะคะ ก็คือไม่ว่าทำอะไรขอแค่ให้ทำงานอะไรก็ได้ขอแค่ให้ตัวเองทำไปเถิด ทรัพย์มาราวกับมีมนต์ดำเรียกทรัพย์นะคะ <laughs> เรียกโชคอย่างนั้นแหละนะคะ และขอให้รู้ไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงโลกอนาคตแล้วก็ดูสิคะ วางแผน AI น่าจะหมายถึงเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป สถานการณ์ของโลก สถานการณ์ของระบบเศรษฐกิจ ระบบการปกครอง ระบบการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้นะคะ มันจะหมุนเวียนไปนะคะ โดยเฉพาะยุคนี้จะเปลี่ยนเร็วมาก แต่ทุกอย่างที่เปลี่ยน เป็น สะพานเพื่อคุณโดยที่คุณก็ไม่รู้ตัว ทุกอย่างจะแบบไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปสักเพียงไหน คุณจะใช้ชีวิตได้ดียิ่ง คุณจะได้รับสิ่งดีๆ คุณจะได้เฉลิมฉลองความสำเร็จของขวัญดีๆ จะให้แบบบวกเพิ่มอะบวกเพิ่มราวกับเป็นของตกเบิกที่คุณควรได้มาตั้งนานแล้ว แต่เพิ่งเอามาให้เมื่อเข้าสู่วัยนี้ ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ไม่ว่าตอนนี้พี่ๆเพื่อนๆจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม นี่คือแบบเหมือนส่งสคสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับ พี่ๆเพื่อนๆได้รู้เรื่องนี้เลยนะคะ และเป็นการวางแผนระยะยาวเพื่ออนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ หน้าที่ อาชีพแห่งชีวิต เส้นทางแห่งชีวิต และเส้นทางแห่งความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณคือผู้ที่จะมี เรื่องราวความรักเป็นชีวิตคู่ที่เป็นแบบ เป็นยอดรักเป็นที่รักเป็นแก้วตาดวงใจ นะคะ คุณเป็นบุคคลที่มีวาสนาได้มาเป็นคนที่อยู่ในหัวใจ อยู่ในสายตาของเธอ เธอจะมองคุณด้วยแววตาที่แบบ ภูมิใจยิ่งที่ถูกคุณรัก ภูมิใจยิ่งที่คว้าหัวใจของคุณมาได้ และ คุณจะได้อยู่ในชีวิตของเธอแบบเป็นช่วงเวลาที่เธอแบบ เข้าใจความรักและชอบที่จะแสดงออกความรักมากที่สุดต่อคุณนะคะ คุณคือผู้ได้โอ๊ยได้รับสิทธิ์นั้นผู้เดียวอะไรแบบนั้นน่ะ คืออยู่ในช่วงที่ เธอแบบ อ่อนโยนที่สุดอย่างนั้นก็ได้นะคะ หรือรู้วิธีแบบที่จะ ใช้หัวใจรักนำทางอย่างนั้นมากที่สุดก็ได้นะคะแน่นอนความสัมพันธ์นี้จะมีทั้งความเมตตากรุณาที่สบายใจ และความผูกมัดแบบเย้ายวนเสน่หาด้วยนะคะในเสบียงบุญมาถึงแล้ว และตัวคุณนั้น คือผู้ที่ อนาคตไม่ได้น่ากลัวเลยสำหรับคุณนะคะ และวันนี้คุณได้มองเห็นแล้วทุกอย่างที่ไพ่ออกมา คืออนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น และไม่ได้รอนานเลยนะคะ เตรียมทยอยรับความสำเร็จ เตรียมทยอยรับข่าวดีค่ะ เตรียมทยอยรับของขวัญ จากบทเรียนแห่งชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยคือแบบ รางวัลที่แท้จริง เตรียมทยอยรับช่วงเวลาแห่งการ ครองคู่นะคะ อย่างหวานชื่นนะคะ บางท่านก็อาจจะได้เจอแล้ว แล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่เสวยผลเสวยสุขร่วมกันจากนี้ไปนะคะ สุขสบายร่วมกันจากนี้ไป บางท่านโสดอยู่ก็เตรียมต้อนรับเลยคู่แท้จะมาหาแล้วนะคะ ใครที่เจอกันแล้ว เตรียมลงเอยสมหวังค่ะ เตรียมครองคู่เตรียมแบบผูกมัดรัดรึงหัวใจนะคะ จบแล้วค่ะสำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคน มีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรัก ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืน สุขภาพกาย สุขภาพใจ แข็งแรงแจ่มใสเบิกบาน สมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลยค่ะ นอนหลับฝันดีมีตังใช้ เบิกบานและแจ่มใส มีความรักอยู่เต็มหัวใจ รู้ว่าตัวเองเป็นที่รักความรักปกป้องคุ้มครองนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคน ไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ จบแบบทำเวลาได้ดีมากเลยอะ เอาเท่านี้แหละเนาะ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาฟังอีกนะคะ วันนี้นี่คือพลังงานแห่งโชคชะตา สรุปเลยว่านี่คือการปิดกรรมเดิมเรียบร้อย ปิดบัญชีนะคะ ปิดบัญชีสถานการณ์กรรมเดิมได้ชำระได้เสร็จสิ้นนะคะ แล้วกำลังจะเข้าสู่ช่วงสะสม หรือช่วงแบบความสุขอะช่วงแห่งชีวิตที่มีความสุขที่แท้จริง เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง และอนาคตยืนข้างคุณ อนาคตเข้าข้างคุณ จบแล้วเอ่ยสำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ Good night ไม่ใช่ Good night ตอนนี้ช่วงเย็น <laughs> สายันสวัสดิ์ค่ะ ไปแล้วค่ะ ลาไปด้วยภาพนี้นะคะ บ๊ายบาย